พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ คาถาชั้นสูงของหลวงพ่อกวย ชุตินทโร จังหวัดชัยนาท เป็นมนต์แก้วสารพัดนึก ใช้ได้พันช่องทาง วิเศษยิ่งนัก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ ทุลิ ขุลิ ทะริ ตะกุ ติวิ ติกุ มุติ กุจิ ติกุ จุติ กุวิ วะวะ ติกุ จิติ กุมุ ติกุ ไมหัง สุวัตถิ โหตุ หุนรู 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 สวาหายะ